นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ที่แปลเป็นภาษาไทย Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า มาถึงแล้วแอลมันกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถกระบะยุคใหม่ ทั้งความแข็งแกร่งทรงพลังและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย Ranger Generation ใหม่นี้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ตั้งแต่แรกเห็นด้วยกระจังหน้าทรงแกร่งและไฟหน้าเลดรูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ก็รู้ทันทีว่ามันถูกสร้างมาเพื่อโดดเด่น สีเทาเมทัลลิกช่วยเสริมลุคให้ดูพรีเมียมและทันสมัย เหมาะกับคนที่ต้องการทั้งความดุดันและความหรูหรา ใต้ฝากระโปรง Ranger สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์หลายรุ่น ทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบสี่สูบและรุ่น วี หก ที่ทรงพลังให้แรงบิดและพละกำลังอย่างน่าประทับใจ เหมาะทั้งสำหรับการบรรทุกหนักและการลุยเส้นทางธรรมชาติ ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น พร้อมกับการควบคุมที่มั่นใจในทุกสภาพถนน เมื่อเข้ามาภายในจะพบกับห้องโดยสารที่ให้ความรู้สึกหรูหราแบบ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะทั่วไปวัสดุคุณภาพสูงแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่และปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายทำให้ภายในทั้งสวยงามและใช้งานได้ดี หน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่พร้อมระบบ Sync ซี เอ คือไฮไลท์ของห้องโดยสารรองรับการเชื่อมต่ออัจฉริยะสั่งงานด้วยเสียงใช้งานระบบนำทางความบันเทิงและการตั้งค่าต่างๆได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังมีหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัล ระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุด ในด้านความปลอดภัย Ranger ใหม่มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือถอยหลังในไซต์งานก็มั่นใจได้เต็มที่ ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบที่สามารถปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ระบบเกียร์และการควบคุมการยึดเกาะตามสภาพถนน Ford ยังให้ความสำคัญกับการใช้งานจริง พื้นที่กระบะท้ายมีจุดยึดสัมภาระเพิ่มขึ้น พื้นที่เก็บของอัจฉริยะและฝาท้ายที่สามารถใช้เป็นโต๊ะทำงาน พร้อมด้วยปลั๊กไฟในกระบะท้ายเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกล สำหรับสายลุยรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมาพร้อมดิฟล็อกหลังแบบไฟฟ้าและสมรรถนะออฟโรดที่พัฒนาขึ้น เหมาะสำหรับเดินทางแคมปิ้งตกปลาหรือทริปผจญภัย อีกจุดเด่นของ Ranger คือประสบการณ์ขับขี่ที่เงียบและสบายมากขึ้น ฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุง ระบบการสะเทือนและพวงมาลัยไฟฟ้าทำให้การควบคุมแม่นยำและรู้สึกมั่นใจ แม้ขับทางไกลก็ยังรู้สึกสบาย ดีไซน์ภายนอกไม่ได้มีดีแค่ความหล่อ มันยังช่วยให้ลู่ลมดีขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่อีกด้วย ตั้งแต่ด้านหน้าทรงดุดันไปจนถึงฝาท้ายที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ไฟหน้าและไฟท้ายเลดเพิ่มความปลอดภัยและลุคทันสมัย Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือยานยนต์อเนกประสงค์ที่พร้อมลุยทุกภารกิจ ทั้งงานหนักไลฟ์สไตล์และการเดินทางด้วยความลงตัวของพละกำลังเทคโนโลยี ความสบายและดีไซน์ที่โดดเด่น Ranger ใหม่จึงเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ครบเครื่องทุกด้าน